กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ ผมกัญจน์พงศ์ จงสุทธนามณี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขอใช้เวลาของสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ ขอแสดงความคิดเห็นและตั้งข้อสังเกตต่อร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ในมิติของการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมครับ ท่านประธานครับ ที่ผ่านมาธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยถือเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจที่สำคัญ อันดับต้นๆ สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศไทย โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยมีแนวโน้มโตขึ้นทุกปีครับ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตั้งแต่ต้นปี 2563 ที่ผ่านมา ประเทศไทยอยู่ในภาวะไม่ปกติ เนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อทุกภาคส่วน ทั้งในประเทศไทยเองและทั่วโลก ผู้คนต่างหลีกเลี่ยงการพบปะและการเดินทาง ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ขอสไลด์ด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติจากเดิมที่มาเที่ยวในแต่ละไตรมาสประมาณ 8-10 ล้านคน ปีหนึ่งเนี่ยเกือบ 40 ล้านคนนะครับ แต่เมื่อเกิดการระบาดของเชื้อโควิด -19 ขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวไตรมาสแรกของปีนี้ก็ลดลงมาเหลือเพียง 6.7 ล้านคนเท่านั้น และในไตรมาสที่ 2 ตัวเลขนักท่องเที่ยวได้หายไปทั้งหมดครับท่านประธาน กว่า 4 เดือนที่ประเทศไทยไม่ได้มีนักท่องเที่ยวมาจากต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวเลย ซ้ำยังมีแนวโน้มว่าจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะยังไม่มีวัคซีน ซึ่งคาดว่าอย่างเร็วที่สุดที่เราจะมีวัคซีนก็น่าจะยาวไปถึงกลางหรือปลายปี 64 ครับ ดังนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นครับท่านประธาน จากนี้ไปการเดินทางจะมีจำนวนน้อยลง ตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้คาดการณ์ว่าปี 63 นี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาที่ 8 ล้านคน ปี 64 จะมีที่ 16.2 ล้านคน รัฐบาลต้องยอมรับความเป็นจริงให้ได้ว่าจากนี้ไป 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง จะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยคึกคักเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะจัดระเบียบ เตรียมแผนรองรับ และฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เพราะอะไรครับ เพราะเวลาปกติที่ไม่มีโควิดเนี่ย ประเทศไทยเองก็ต้องเผชิญปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการท่องเที่ยวอยู่แล้ว ปัญหาเดิมๆของการท่องเที่ยวไทย มันคือการที่ท่องเที่ยวเน้นหนักไปกับการนำเสนอความสวยงามทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ ทั้งภูเขาทะเลเกาะ ซึ่งเป็นความโชคดีของประเทศไทยครับ ที่มีทรัพยากรที่ดีเหล่านี้ไว้ขายกับนักท่องเที่ยว แต่ผลที่ตามมาก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเพิ่มจำนวนของนักท่องเที่ยวอย่างมาก เช่น ความแออัดของนักท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยว การจราจรที่ติดขัด มลพิษต่างๆ ทั้งขยะและน้ำเสีย ทำให้ที่ผ่านมาทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ ต้องเสื่อมโทรมลงโดยไม่มีแนวทางการแก้ไขที่ชัดเจน ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที แล้วตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ครับ มาดูที่งบ 64 กัน ในงบ 64 นี้เท่าที่ผมรวบรวมมาได้งบประมาณทั้งหมดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมีอยู่ประมาณ 14,543 ล้านบาทครับ นี่ยังไม่รวมในงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนะครับโดยแบ่งเป็นงบเรียกแขกที่เป็นงบเกี่ยวกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์และงบรับแขกที่เป็นการตั้งงบลงทุนต่างๆเพื่อรองรับการท่องเที่ยว ตามสัดส่วนนะครับท่านประธาน งบเรียกแขกอยู่ที่ 25% และงบรับแขกอยู่ที่ 75% แต่ผมอยากให้ตามมาดูในงบรับแขกครับ ปรากฏว่ารัฐบาลนะครับยังเน้นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการสร้างถนนที่มีมากถึง 55% แต่งบส่งเสริมผู้ประกอบการและแรงงานมีเพียงแค่ 11% เท่านั้นครับ ที่เลวร้ายกว่านั้นครับท่านประธานคืองบฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีเพียงแค่ 3% เท่านั้นแสดงว่าต้องให้ธรรมชาติดูแลตัวเองเหรอครับ ทั้งที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการท่องเที่ยวเต็มไปหมดผู้ประกอบการและแรงงานด้านการท่องเที่ยวก็ยังรอคอยความช่วยเหลือปรากฏว่ารัฐบาลก็ยังจะสร้างแต่สิ่งปลูกสร้างสร้างถนนผมถามจริงๆว่าเป้าหมายและยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวของเรามันคืออะไรกันแน่ครับท่านประธาน เรายังคงใช้เป้าหมายเดิมจากหลายปีก่อนในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวมากขึ้นเหรอครับท่านลืมอะไรไปหรือเปล่าครับท่านประธานโควิด -19 จะยังอยู่กับเราไปอีกเป็นปีนะครับ ในต่างประเทศยังมีการระบาดในระลอกที่2และระลอกที่3การท่องเที่ยวจะเริ่มฟื้นตัวก็ต่อเมื่อมีวัคซีนใช่หรือไม่ แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นได้อย่างไรครับ การเสนองบประมาณแบบนี้ไม่มีเป้าหมายทำให้เราเสียงบประมาณไปกับอะไรเดิมๆ ผมถามว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่โควิด -19 มันหมดไปแล้วคำตอบคือไม่มีครับท่านประธาน เราอาจจะมีอาคารสถานที่สำหรับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเราอาจจะมีถนนหนทางมากขึ้นแต่ในภาพใหญ่ทั้งหมดของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันจะยังคงเหมือนเดิมครับผมขอยกตัวอย่างงบประมาณของหน่วยงานมาให้ดูครับ หน่วยงานอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับยังคงมีการตั้งงบประมาณที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์ในการที่จะยกระดับการท่องเที่ยวเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวโดยมีวงเงินกว่า 2,500 ล้านบาทในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะครับ ในขณะที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการตั้งงบประมาณที่จะฟื้นฟูธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในด้านที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่มีการตั้งงบไว้เพียง245ล้านบาทเท่านั้นเอง เงินจำนวนนี้จะสามารถฟื้นฟูอะไรได้ครับท่านประธาน เห็นได้ชัดเจนว่างบประมาณในการโฆษณาต่างๆมีมากมายแต่งบฟื้นฟูกับน้อยนิดมันสวนทางกันไหมครับ ปัญหาของประเทศไทยนะครับมันไม่ใช่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาแต่คือเราใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติไปกับการท่องเที่ยวอย่างหนักเราต้องการการฟื้นฟูและเราต้องการการแก้ไขที่ต้นเหตุอย่างมียุทธศาสตร์ครับ หน่วยงานต่างๆเคยคุยกันไหมครับว่าทิศทางการท่องเที่ยวของไทยจะเป็นอย่างไรในอนาคตให้ผมตั้งกรุ๊ปไลน์ให้ไหมครับจะได้คุยกันให้มันสะดวกขึ้นมันต้องทำงานให้มันเป็นทีมภายใต้ธีมเดียวกันครับท่านประธาน โควิด -19 จะยังคงอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าจะมีวัคซีนเราจะไม่มีนักท่องเที่ยวอันนี้เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับดังนั้นเราควรจะอัดงบประมาณที่มีอยู่ลงไปที่แกนกลางของปัญหาเลยครับ ธรรมชาติยังสามารถฟื้นฟูตัวเองได้แล้วถ้าเราร่วมมือกับธรรมชาติล่ะครับ การมาของโควิด -19 แม้ว่าจะเป็นวิกฤตนะครับแต่ท่านประธานครับ เราจะต้องไม่ยอมปล่อยให้การสูญเสียนี้เป็นเพียงการสูญเสียโดยที่ไม่ได้ทำอะไรให้เรากลับมาเข้มแข็งได้เลย ผมยกตัวอย่างการแพร่ระบาดโควิด -19 ใน 4 เดือนที่ผ่านมาเมื่อไม่มีการท่องเที่ยวมันเกิดอะไรขึ้นครับทรัพยากรธรรมชาติของเราฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วมีข่าวการเจอปลาโลมาเอราวดีในหลายพื้นที่มีข่าวการพบการวางไข่ของเต่าทะเลมีข่าวการพบเจอสัตว์ป่ามากขึ้นมีข่าวการพบปะการังฟื้นตัวทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าแม้ว่าโควิด -19 จะทำให้นักท่องเที่ยวหายไปแต่ณขณะนี้ครับท่านประธาน เราควรจะต้องฟื้นฟูธรรมชาติอย่างเป็นระบบอย่างจริงจัง ผมจึงขอเสนอการจัดงบประมาณแบบใหม่ครับท่านประธาน งบที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวปี 64 ในงบเรียกแขกหรืองบประชาสัมพันธ์ ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแบบนี้การทุ่มงบโฆษณาไปโดยที่ไม่มีอะไรใหม่ๆไม่มีการตั้งรับหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรขายแต่ของเดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรครับแต่ผมไม่ได้บอกให้ยกเลิกงบตรงนี้ทั้งหมดแต่ขอให้ลดลงมาเหลือเพียงสัก 10% แต่เราเอางบที่เหลือเนี่ยไปเพิ่มกับงบรับแขกงบเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวสัก 90% ครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านประธานงบโครงสร้างพื้นฐานต้องลดลงครับเอาไปเพิ่มการอุดหนุนผู้ประกอบการและแรงงานสัก 25% ให้เขาได้มีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจไม่ใช่ปล่อยให้แบบซึมยาวอยู่ทุกวันนี้ครับ ส่วนในงบฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติน่าตกใจมากที่มีเพียงแค่ 3% ทั้งที่แหล่งท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มงบฟื้นฟูครับเป็นอย่างน้อย 25% โดยลดงบโครงการพื้นฐานเหลือเพียง 25% และงบพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเหลือเพียง 25% หลังจากหมดโควิด -19 ไปผมอยากเห็นทิศทางการท่องเที่ยวไทยแบบใหม่ครับในแบบเป็น Eco Tourism โดยมีข้อเสนอนะครับโดยข้อเสนอแรกเราจะต้องเปลี่ยนครับไม่ปล่อยให้การท่องเที่ยวทำให้ธรรมชาติบอบช้ำเน้นการท่องเที่ยวที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยการยังไงครับจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติโดยที่ต้องคำนึงถึงขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะด้านนิเวศวิทยาและด้านกายภาพครับการปรับค่าธรรมเนียมปรับเวลาการใช้อุทยานต่างๆโดยให้คำนึงถึงปัจจัยในเรื่องของต้นทุนในการฟื้นฟูธรรมชาติเข้ามาคิดด้วย มันจะทำให้เราเพิ่มนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพทดแทนเชิงปริมาณครับ ข้อเสนอที่2ครับเราไม่จำเป็นต้องขายแหล่งท่องเที่ยวอย่างภูเขาทะเลและความสวยงามธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเพราะยังมีปัจจัยเรื่องสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเราสามารถส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่นที่ไม่อิงกับธรรมชาติให้มากขึ้นด้วยการดึงเอาศิลปวัฒนธรรมวิถีชีวิตการสร้างแลนด์มาร์คใหม่ๆอย่างเช่นในจังหวัดเชียงรายบ้านผมครับท่านประธาน มีวัดร่องขุนที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้ดำเนินการมามีพิพิธภัณฑ์บ้านดำโดยท่านอาจารย์ถวัลย์ดัชนีโดยทั้งสองแห่งนี้เป็นการดึงเอาศิลปะวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมล้านนามาเป็นจุดขายครับ มีสิงห์ปาร์คครับซึ่งสร้างกิจกรรมการท่องเที่ยวใหม่ๆทั้งคอนเสิร์ตการผจญภัยการกีฬามาเป็นจุดขายครับมีไร่ชาฉุยฟงที่เป็นการดึงเอาวิถีชีวิตของชาวดอยแม่สลองที่ปลูกชามาเป็นจุดขายครับ แต่น่าเสียใจครับทั้ง4โครงการที่ผ่านมาภาครัฐแทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ดังนั้นหากภาครัฐอยากจะสนับสนุนการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเราต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นผู้ริเริ่มเพราะท้องถิ่นเขาจะรู้ว่าพื้นที่ของเขาอะไรที่ดีที่สุด โดยที่ภาครัฐสนับสนุนด้านงบประมาณเช่น Matching Fund หรือที่ผมขอเรียกว่าโครงการ 50-50 ที่ท้องถิ่นออกเองครึ่งหนึ่งภาครัฐออกครึ่งหนึ่งกับโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพของท้องถิ่นนั้น ข้อเสนอที่3ครับรัฐบาลต้องกล้าลงทุนกับการจัดการขยะและมลพิษเนื่องจากการท่องเที่ยวที่ผ่านมาทำให้เกิดขยะที่เพิ่มสูงขึ้นยิ่งถ้าหากไม่รีบจัดการวางแผนตอนนี้เพื่อรองรับการกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติประเทศไทยจะเต็มด้วยปัญหาขยะและก่อให้เกิดมลพิษอื่นๆตามมาเช่นน้ำเสียกลิ่นเหม็นทัศนียภาพและธรรมชาติเสื่อมโทรมปัญหานี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่มันยังคงเป็นปัญหาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องใส่ใจจัดแผนการรองรับปริมาณขยะเช่นการคัดแยกขยะการทำเชื้อเพลิงขยะพลังงานขยะหรือ RDF การทำระบบบำบัดน้ำเสียการส่งเสริมพลังงานสะอาดอย่าง solar roof หรือโซลาร์เซลล์การติดตั้งบ่อดักไขมัน และข้อเสนอสุดท้ายครับเมื่องบประมาณใช้ถูกที่ถูกทางแล้วสิ่งแวดล้อมฟื้นฟูเกิดการจัดระเบียบปรับทัศนียภาพเตรียมแผนรองรับให้การท่องเที่ยวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายมิติมากขึ้นอันดับสุดท้ายรัฐบาลต้องอุดหนุนผู้ประกอบการและแรงงานด้านการท่องเที่ยวให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับเผยแพร่สิ่งดีๆที่เรากำลังจะทำเพิ่มความอยากความต้องการให้อยากเขากลับมาเที่ยวเมืองไทยและที่สำคัญคือเขามาแล้วเขาจะต้องไม่ผิดหวังครับท่านประธาน จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ผมคิดว่าการปรับทิศทางการท่องเที่ยวในวิถีแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งระบบจะทำให้ทิศทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยเปลี่ยนไปอย่างยั่งยืนเพราะเราต้องไม่ลืมครับว่าเราคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้น เราอยู่ได้เพราะธรรมชาติอยู่ได้ถ้าธรรมชาติตายไปเราก็จะตายไปด้วยขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ